ตั้งแต่วันแรกเลยที่เราได้รู้จักกัน จนมาถึงวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเรา ก็เปลี่ยนไป ทุกครั้งที่เราได้พบกัน ได้เจอกัน ได้พูดคุยกัน คุณทำให้ผมรู้สึกประทับใจ และอบอุ่นใจยังบอกไม่ถูกจริงๆครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ผมรู้สึกอย่างนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่า แต่มันก็นานกว่าที่ผมจะเข้าใจ และรู้ในใจของผมเอง และวันนี้ผมมีอะไรจะบอกคุณครับ ฟังนะครับ
อยากมีคำพูดง่ายๆ อยากกระซิบเธอใกล้ๆบอกความ